สวัสดีครับผม วันนี้เฮาก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมพามาเบิ่งถุงดำๆที่ครอบไว้นี่ครับ พี่น้องว่าอิหยังเอาครับ ตัวนี้เฮาหมักดินปลูกทุเรียนครับ หรือว่าหมักดินปลูกต้นไม้ต้นไหลครับ ที่ว่าปลูกอยู่ในสวน นี่แหละครับ ที่เฮาหมักเอง เฮ็ดขึ้นเองครับ หมักถิ่มไว้ 5 ถึง 7 มื้อ เพื่อให้ดินเพิ่นเย็นครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งวัตถุดิบหลักๆ ที่ใส่เนาะ ที่ใส่วัตถุดิบหลักๆ ตัวนี้ก็มีนี่ครับ ดินทราย ดินทราย แกบครับ ก็มีดินทราย มีแกบ ก็มีขี้งัวแห้งครับ ตัวนี้ก็คือคอกงัวครับ ล้อมรอบขอบชิดครับ บ่ให้ยุงเข้า แมงไม้เข้าครับ แล้วก็มีขี้ไก่ ไก่ไข่ครับ ขี้ไก่ไข่ เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันหมักกันแล้วมันเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ หมักออกแล้ว เฮาผสมแล้ว มันเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ผมก็สิบอกคร่าวๆครับ ว่าเฮาหมักจั่งซี้ แล้วก็ใส่อิหยังแหน่ครับ ตัวนี้จับเบิ่งนี่ยังร้อนอยู่เด้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดว่าดินทรายเย็นๆครับ ร้อนครับ เอามือจกเข้าบ่ได้ครับ ร้อน เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่นมันเย็นก่อนแล้ว เฮาจั่งเอาไปปลูกต้นไม้ต้นไรครับ มันจั่งสิบ่ตาย ตัวนี้นี่แหละครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ มีดินทราย มีขี้ไก่ ขี้งัวครับ มีสาร เขาเอิ้นสารกำจัดเชื้อราครับ สารกำจัดเชื้อราในดิน แล้วก็มีปูนขาวครับ ที่เอาใส่ อัตราส่วนกะแล้วแต่พี่น้องสิใส่ครับพี่น้อง แต่ว่าผมเอามาใส่หลักๆอยู่นี่ก็ 1 ต่อ 1 ครับ 1 ต่อ 1 เลย ที่ผมเอามาใส่หลักๆครับ แกบเอามาใส่เฮ็ดหยัง คือบ่เอาแกบดินเผา แกบเผาครับ เป็นหยังคือบ่เอามาใส่ ผมบ่ใส่ครับ บ่สู้แกบดิบครับ แกบดิบนี่ เวลาเฮาเอาไปใส่ต้นไม้ต้นไรนี่ เวลาเฮาหดน้ำไปนี่ครับ มันจะบ่แจบ บอกง่ายๆครับ มันสิบ่แน่น สิเฮ็ดให้ดินบ่แน่นครับ นี่ขนาดเฮากำเบิ่งครับ พี่น้องเฮากำเบิ่งนี่ มันก็ยังแตกเบิดครับ เพราะว่าแกบนี่ มันสิเฮ็ดให้ดินเฮาโป่งครับ นี่แหละครับ การหมักดินปลูกครับ ตัวนี้ก็คือเฮาสิเอาไปโรยต้นทุเรียนครับ เอาไปขยายรากต้นทุเรียนที่เฮาหมักถิ่มไว้ หลักๆ กะมีประมาณส่ำนี้ครับ แต่ว่า โห ขาดบ่ได้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่เฮาหมักขึ้นเองครับพี่น้อง ที่เอาหัวเชื้อมาหมักขึ้นเอง ตัวนี้ก็หมักไว้อยู่สามกองครับ สามกองหลักๆ ครับพี่น้อง ขนาดว่าหมักไว้ปานนี้ก็บ่พอครับพี่น้องเอ้ย เฮาใส่หลายครับ ใส่หลาย ที่เฮาไปปลูก ก็ต้นหนึ่งก็ใส่สองเข่งสามเข่งพุ้นล่ะครับ นี่ครับ เข่งน้อยๆ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เข่งน้อยๆ นี่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็แกลบดิบที่สั่งมาครับ ก็มาใส่เป็นส่วนผสมหลักๆ ส่วนผสมหลักๆ เดี๋ยวผมจะบอกอีกเทื่อนึงก็ได้ครับพี่น้อง ส่วนผสมหลักๆ ก็คือมีดินครับ ตัวนี้ก็คือดินทรายบ้านเฮานี่แหละครับ ดินทรายเปียกๆ บ้านเฮานี่ล่ะ ก็มีแกลบ มีขี้ไก่ มีขี้งัวครับ นี่ส่วนผสมหลักๆ ครับ ขี้ไก่กับขี้ไก่ไข่ ขี้ไก่แกลบเฮานี่แหละครับ อย่าลืมแต่แกลบดิบเนี่ยครับ ใส่เพื่อดินมันจะบ่ได้แน่นครับ แล้วก็มีพวกปูนขาว สารกำจัดเชื้อราครับ อยู่ในราก ในพืช อยู่ตามท้องตลาดมีขายเบิดครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ที่เฮาหมักถิ่มไว้ครับพี่น้อง จุลินทรีย์ที่เฮาบ่ได้ซื้อในท้องตลาดนั่นล่ะ ซื้อมาหมักเองครับ คันเฮาบ่หมักเองนี่บ่ทนครับ บ่ทนสิซื้อ เพราะว่าขวดหนึ่งก็ขวดละ 500-600 ครับ มาผสมน้ำ 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรจั่งซี้ครับ เฮาก็มาผสมเอง ตัวนี้ก็หมักไว้ 8,000 ถึง 10,000 ลิตรครับ หมักไว้ใช้ เพราะว่ามันใช้ไว้หลายครับพี่น้อง นี่ล่ะที่ไปใส่ต้นไม้ต้นไรแล้วมันเขียวครับ นี่แหละครับ ก็ใช้ได้จากดินตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ผมบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งเบิดครับ เพราะว่าปกไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กันฝน แล้วก็เฮ็ดให้ดินมันเย็นครับ ให้ เขาเอิ้นว่าง่ายๆ ให้จุลินทรีย์เพิ่นมันเดินดีครับ ก็หมักถิ่มไว้ 5 ถึง 7 มื้อครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องฟ้าวกะ เวลาเฮามาเปิดผ้าเบิ่งซี้ครับ จกเข้าไปทางในครับ คันมันบ่ฮ้อน ก็แปลว่าใช้ได้เลยครับผม กะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งดินปลูกที่ผสมขึ้นเองครับ ที่ผสมขึ้นเองไว้ถ้าขยายรากต้นไม้ นี่แหละครับ หรือว่าเอาไปปลูกต้นไม้ต้นไรครับ กะมื้อนี้ยามมื้อแลงก็พอดีย่างมาผ่านกองปุ๋ยครับ ตอนผสมทีแรกบ่ได้มาเบิ่งครับ บ่ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง พอดีพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดก่อนครับ ผมก็เพิ่งเลิกงานมา พอดีก็มาเห็นกองปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดก็ถ้าไปขยายต้นทุเรียนอย่างเดียวครับ ก็อย่าลืมฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ มื้อนี้ผมก็พามาเบิ่งสาระดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้พี่น้องเอาไปปรับใช้ของเจ้าของครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมแหน่เด้อครับผม ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ